สวัสดีครับนี่คือรายการชีวิตและสุขภาพกับสมุนไพรนะครับรายการที่ทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีและชีวิตที่ยอดเยี่ยมนะฮะแน่นอนครับวันนี้ยังอยู่กับผมนะครับเติ้ลตะวันจารุจินดานะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับแล้วก็พี่หมอจอยนะครับธนาธรมงคลสุริยะเดชนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรนะครับแล้วก็พันตำรวจตรีนายแพทย์ศักดาชาญวณิชยชัยนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญการรักษาด้วยวิธีธรรมชาตินะครับนะครับสวัสดีทั้งสามท่านนะฮะวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญนะครับ
สุภาพสตรี
สุภาพสตรีที่รับประทานหยงชิงนะฮะก็คือคุณรุ่งฤดีผิวทองนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ นะฮะอ่ะวันนี้
เป็นไงคะ
เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้มาเจอกันแล้วน้องเติ้ล
ใส่เสื้อสีชมพูเลยนะครับพี่หมอ
น้องเติ้ลหายหรือยังคะหายกลัวหวัดสองศูนย์ศูนย์เก้าหรือยังคะ
อะไรนะครับ โอ้จะพูดถึงเรื่องของกลัวนี่คงถ้ากลัวนี่คงกลัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
รู้สึกหน้าหน้าสลดกว่าเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ร่าเริงมากเลยนะพอพูดสองศูนย์ศูนย์เก้าแล้วแบบเปลี่ยนเลย
เรื่องของกลัวเนี่ยคงกลัวกลัวคงกลัวอยู่แล้วนะแต่ว่ามีความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ผมพกหยงหยงชุนไว้กระดกไว้ตลอด
อ่า
จากที่ไม่เคยพกเลย
ได้ครับถามพี่คุณพี่บ้างดีกว่ากลัวไหมฮะ
กลัวไหมคะก็กลัวอยู่ค่ะแต่ว่าก็คือตอนนี้คือก็กินของหยงชินอยู่ก็คือก็มันก็ช่วยได้เยอะนะคะเพราะว่าอาการช่วงแต่ก่อนคือยังเรายังไม่ได้มารับประทานตรงนี้อยู่ไงคือจะปวดหลัง
อืม
อืม
ครับ
แล้วก็ปวดหลังแล้วก็ชาช่วงขาช่วงอากาศเย็นนี่คือจะชา
อืม
แล้วเคยผ่าตัดป่ะครับ
ไม่เคยค่ะแล้วก็
อืม
คือมดลูกคือเป็นพวกมดลูกด้วยของเราจะไม่ค่อยดี
อืม
ช่วงรอบเดือนมาจะปวด
อืม อ๋อ
ค่ะตอนแรกๆที่ยังไม่ยังไม่ได้มารับประทานตรงนี้อยู่คือจะคือรอบเดือนมาจะมานิดเดียวแต่
อืม
อืม
เวลามามามาตรงนี้นะคือมันจะมาเยอะกว่าเดิม
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
เออสามหกค่ะ
ครับแล้วมีอาการนี้มานานเท่าไหร่นะ
ก็มีอาการนี้มานานไหมก็นานค่ะตอนแรกๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายเพราะว่าทีนี้ก็คือ
อืม อืม
รอบเดือนมาทุกรอบอะคือมันจะปวดท้องอะค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะปวดท้องมากเลยทีนี้เราก็เลยพอดีเพื่อนนะคะเขาก็เลยแนะนำแนะนำว่าให้ลองลองดูไหมเขาก็ว่าอย่างนี้ที่เขากินมาแล้วคือเขาโอเคนะเขาว่าอย่างเงี้ยคือเขาหาย
อืม ครับ อ่า ครับ
แล้วคือรอบเดือนหรือว่าอะไรคือมันจะ มาเยอะกว่าเดิม
ครับ
คือมันคือมันจะช่วยช่วยได้เยอะเขาก็ว่าอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนกับอีกอย่างหนึ่งคือแบบตัวเราเองคือเราจะเป็นฝ้านี่คือไปให้หมอดูเขาบอกว่าเหมือนเราจะรักษาฝ้าเขาบอกว่าเราจะเป็นฝ้าเลือดมันแล้วมันจะเกี่ยวกับตรงนี้ด้วย
เกี่ยวเลือดเลือดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเกี่ยวกับเลือดเลือดเราคือฮอร์โมนพวกกับฮอร์โมนของผู้หญิงนี่ค่ะ
อืม อืม
มันจะไม่คือตรงนี้คือมันจะมันมีส่วนด้วย
อืม
แล้วรับประทานไปแล้วเป็นไงบ้างครับมีอะไร
คือ
ที่ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะถ้าถามว่าดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นคือช่วงแรกๆก็คือรับประทานมาหมดก็คือสองขวดอันนี้เข้าค่ะเป็นขวดที่สามค่ะ
เดี๋ยวนะประทานโทษรับทานไปกี่ขวดแล้วครับ สองขวดอืม อืมครับ
ค่ะ
มีอาการยังไงบ้างครับ
มีอาการที่ช่วงที่รับประทานมานะคะของหยงชินนะคือเวลารอบเดือนมาปวดอะช่วงแรกๆที่เรารับประทานคือปวดมันก็จะน้อยลง
ครับ
รอบเดือนมาก็จะเยอะกว่าเดิม
ครับ
อืม
ค่ะช่วงแรกๆที่เราเริ่มรับประทานนะคะ
ครับ
รอบเดือนเรามานี่คือมันจะมาเยอะกว่าเดิมและทีนี้
ครับ
มันจะมาเอ่อเยอะแต่คือช่วงเลือดที่มาน่ะคือมันจะไม่คือมันจะไม่แดงไง
อืม
มันจะออกช้ำๆแต่คือช่วงที่เราถ้าเรารับทานไปนานๆอ่ะโอเคทีนี้คือปกติแล้ว
อืม อืม
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะหมอมีตรงนี้เป็นเกร็ดความรู้ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยว่าการที่เลือดแดงข้นเป็นลิ่มๆกับการที่เลือดสะอาดสีแดงนั่นคือหมายความว่าอดีตก่อนที่ประจประจำเดือนเราจะมามันจะไปตกค้างอยู่ในมดลูกทับๆกันขึ้นมาแล้วพอวันที่มีประจำเดือนมันก็จะออกมาเป็นก้อนๆ
ครับ ครับผม ครับ อืม ครับ
นั่นหมายความว่าการตกประจำเดือนนั้นมันจะมาก่อนที่เมนเราจะมามาตกค้างอยู่ในมดลูกโอกาสถ้ามันตกค้างสมมติว่ามันออกไปแล้วมันออกไปไม่หมดมันก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งในมดลูกหรือโพรงเยื่อ
ครับ อ๋อ
มดลูกหนาขึ้นมันมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งได้เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าประจำเดือนสีสดขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็แดงใสนี่หมายความว่าประจำเดือนมาเป็นปกติความว่าปกติก็คือวันนี้มันประจำเดือนมามันก็คือไหลมาไม่มีการตกค้างในโพรงมดลูกซึ่งจะเป็นข้อดีตรงที่ว่าเมื่อมีไม่ตกค้างเวลาที่ประจำเดือนหมดมันก็จะหมดจากเยื่อโพรงมดลูกจะไม่มีการทับถมกันซึ่ง
อืม อืม อ๋อ
เยื่อเยื่อบุมดลูกมันก็จะไม่หนานะคะตรงนี้
อืม แล้วอย่างนี้นี่ถือใครมาตรงเวลาเนี่ยถือว่าดีไหมฮะถ้าตรงเวลา
จริงๆถือว่าดีเพราะว่าฮอร์โมนมันปรับได้สภาพเต็มที่อย่างเช่นว่าตอนแรกมีน้องอีกคนหนึ่งในเบรกแรกที่บอกว่ามีการปวดหลังเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
คุณอาของเขาคือไม่มีประจำเดือนมาหกเดือนแล้วความหมาย
อืม
อืม
คือหายไป
อืม
ครับ
คือคนปกตินะคะหายไปหกเดือนแล้วพอทานไปปุ๊บ
เป็นเพราะวัยทองหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะคนปกติวัยสามสิบกว่าๆ
เออ
คืออยู่ๆประจำเดือนขาดไปหกเดือน
เออ
ค่ะพอทานหยงชิงของคุณหมอเข้าไปปุ๊บทานได้สองสามวันประจำเดือนก็มาเขาก็ดีใจมากเพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยก็ฮอร์โมนก็คือการมีประจำเดือนที่สม่ำเสมอและก็
อืม
ตรงตรงกับเวลาที่มาอย่างเช่นว่าคำว่าตรงก็คือทุกๆเดือนก็จะมาเป็นปกติ
ครับ
จะไม่ใช่ว่าเดือนนี้มาสามวันเดือนหน้ามาเจ็ดวันมา
อืม
อืม
สิบสองวันนี่คือไม่ปกติ
ครับ
ค่ะ
ครับผู้นั้นประจำเดือนก็อยากจะเสริมให้ความรู้ไปด้วยนะครับ
ครับ
ประจำเดือนหนึ่งรอบเนี่ยเรานับกันที่ประมาณยี่สิบแปดวันนะครับ
ครับ
นั้นคนที่ปกติเนี่ยทุกๆยี่สิบแปดวันเนี่ยน่าจะมีประจำเดือนมาหนึ่งครั้งนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาประมาณสัก สามถึงห้า วันนะครับอาจจะมีมากๆอยู่ที่ประมาณวันที่หนึ่งเนี่ยไม่เยอะวันที่สอง สาม สี่อาจจะมากหน่อยวันที่ห้าก็เริ่มน้อยลงแล้วก็หมดนะครับ
อืม
ตอนนี้พอพูดถึงเรื่องประจำเดือนเนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ความรู้เกี่ยวกับคนทางบ้านไปด้วยเลยก็คือว่าการคุมกำเนิดวิธีหนึ่งนะครับโดยการนับวันนะครับหลายๆคนก็จะสับสนว่าเอ๊ะจะมีการสอนว่าหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเพื่อจะคุมกำเนิดโดยวิธีธรรมชาตินี่เป็นยังไงนะครับคำว่าหน้าเจ็ดหมายถึงว่าเราจะใช้กับคนที่มีประจำเดือนที่มาสม่ำเสมอจริงๆนะครับ
ครับ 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 ครับ
หน้าเจ็ดวันถึงจะเป็นตัวที่สามารถกำหนดได้ถูกไหมครับเพราะว่าเราจะรู้ว่าทุกคนสมมติว่าคนนั้นเนี่ยทุกๆยี่สิบแปดวันเข้ามาหนึ่งครั้ง
อืม
แสดงว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ครับ
นะครับก็คือตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมาจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ก็คือนั่นคือก่อนประจำเดือนจะมาอย่างเงี้ยครับนั่นคือเจ็ดวัน
ครับ ครับ
วันแรกที่ประจำเดือนมาเนี่ยถือว่าเป็นเป็นวันศูนย์แล้วกันนะครับ
อืม
แล้วก็หลังเจ็ดก็คือนับจากวันแรกไปอีกเจ็ดวัน
อ่าฮะ
นั้นหลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจเข้าใจผิดที่ว่ารอประจำเดือนหมด
พอหมด นะฮะ
และนับไปอีกเจ็ดวันก็เลยเกิดปัญหาเรื่องการตั้งครรภ์เยอะนะครับฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องศึกษาให้เข้าใจว่าการจะนับวันเนี่ยต้องเหมาะกับคนที่มีประจำเดือนมาสม่ำเสมอ
<laughs> ครับ อืม นะฮะแล้วตอนนี้รับทานไปแล้วสุขภาพดีขึ้น
ค่ะดีขึ้นค่ะ
เรื่องของอะไรบ้างครับ
เอออาการปวดหลังนะคะเพราะว่าจะ
หาย
หายค่ะอาการปวดหลังแล้วก็คือเอ่อขาจะชา
อืม ครับ
ค่ะคือช่วงนี้ก็คือหาย
หายไปเลย
คุณหมอคะในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยอาการแบบนี้เนี่ยเกิดจากอะไรคะเชิง
ค่ะ
อืมใช่ใช่ครับ
วิทยาศาสตร์
คือถ้าของ เอ่อคนพี่เขาเนี่ยรายนี้เนี่ยผมว่าเชื่อว่ามันสัมพันธ์กับฮอร์โมนนะครับที่ที่เป็นอยู่เพราะว่าฟังดูจากอาการคือประจำเดือนมาไม่ค่อย
ครับ
อ๋อค่ะ
ปกติด้วยแล้วก็สีสีก็ผิดปกติใช่ไหม
ครับ
งั้นเมื่อฮอร์โมนในร่างกายเราเปลี่ยนปุ๊บมันเลยทำให้ร่างกายเราเนี่ยรวนไปหมดเลย
ระบบรวนไปหมด
อืม
ระบบเลือดระบบกล้ามเนื้อระบบของการปวดต่างๆการชาระบบประสาทต่างๆเนี่ยรวนไปหมดเลยมีคนเคยศึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนเนี่ยว่าเมื่อไหร่ฮอร์โมนของเรามีการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสป่วย
ครับ
เช่นผู้หญิงเนี่ยบางคนขี้ใจน้อยขี้น้อยใจนะครับให้มีการศึกษานะครับว่าคนกลุ่มนี้มีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งมดลูกสูงอย่างนี้ครับ
อืม อืม
หรือคนที่ขี้โมโหโกรธง่ายพวกนี้มีโอกาสเป็น มะเร็งตับสูงกว่าคนอื่น
อันนี้เรื่องจริงค่ะ
อืม
เพราะมันสำคัญกับฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนบางตัวไปกระตุ้นให้ธาตุบางธาตุหรืออวัยวะบางอวัยวะเราทำงานผิดปกติ
อืม
มันก็เลยเกิดการสะสมของสารต่างๆได้นะครับนั้นในรายนี้เชื่อว่าสัมพันธ์กับฮอร์โมนงั้นพอเราเสริมตัวหย่งชิงไปปุ๊บการปรับฮอร์โมนได้ดีนะปรับสมดุลของฮอร์โมนดีปุ๊บร่างกายก็เลยฟื้นตัวได้เร็วมากๆ
ครับ อืม
เขาบอกว่าร่างกายของคนเราเปรียบเหมือนรถยนต์นะคะ
ครับ
ประจำเดือนของสุภาพสตรีก็เปรียบเหมือนน้ำมันเครื่อง
อืมก็ต้องเปลี่ยนถ่ายบ่อย
จะมี มันเปลี่ยนถ่ายบ่อยๆโดยธรรมชาติ
เปลี่ยนทุกเดือน
ๆโดยธรรมชาติ
อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดอะไรที่ผิดธรรมชาติมันก็จะมีปัญหาระบบภายใน
ครับผมเอาละครับรับทานหยงชิงเนี่ยก็เข้าไปช่วยทำให้สุขภาพของพี่ดีขึ้นใช่ไหมครับ
แล้วมีอย่างอื่นที่เราเห็นชัดเจนไหมคะว่ามีผลต่อการ
ค่ะ
อืม
ทำงานหรือว่ามีผลต่ออารมณ์ที่เราใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สดชื่นอะไรอย่างเงี้ย
มันถ้าถามว่ามีผลไหมก็มีผลนะคะเพราะว่ามีผลต่อการทำงานเวลาปกติคือจะเป็นคนขับรถ
อืม
ขับรถเยอะแล้วก็ออกต่างจังหวัดทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะนี่นี้เราก็จะเพลียเวลาเราทานอ่ะตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยร่างกายเราจะสดชื่น
อืม
ค่ะมันก็เลยช่วยได้เยอะ
แล้วฝ้าเลือดครับที่หมอมีหาย
ฝ้าเริ่มจางค่ะมันก็เริ่มจางค่ะเริ่มจางไปเยอะเหมือนกัน
จาง ครับ
ค่ะ
อยากให้ลองสังเกตเรื่องหนึ่งก็คือท่านทานต่อเนื่องดูว่าน้ำหนักตัวเราจะ
อืม
ใช่ค่ะ
มีการปรับเปลี่ยนไหมลงได้ไหมนะครับ
การทานถ้าเกิดเพื่อให้น้ำหนักปรับเปลี่ยนก็อาจจะต้องทานในเรื่องของหลังอาหารนะคะอย่าทานก่อน
ค่ะ ค่ะ
อืม
อาหารแล้วก็
พี่พี่พี่หมอบอกว่าให้บีบมะนาวลงไปด้วย
มะนาวค่ะ
อืม
ค่ะ
ในส่วนตรงนี้เนี่ยจุดหนึ่งคือบางคนเขาบอกว่าเอ๊ะมะนาวมันมีฤทธิ์เป็นกรดนะจริงๆใช้ไม่ได้กับทุกคนความหมายก็คือว่าบางคนเนี่ยเขามีปัญหาในด้านสุขภาพที่ใช้กับกรดไม่ได้แต่โดยพื้นฐานแล้วมะนาวเนี่ยจะเป็นตัวละลายไขมันได้ค่อนข้างดีอย่างเช่นว่าบางคนเขาบอกว่าเนื้อเอ็น
ค่ะ
อืม
เอ็นวัวสดๆนะนะคะแล้วก็ใช้มะนาวบีบลงไปสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยเอ็น
อืม
ก็จะเปื่อยยุ่ย
นั้นเปื่อยเลยนั่นจริงๆแล้วคนก็กลัวกันว่าเอ๊ะมันจะมีปัญหาระบบกรดภายในหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ในผู้สูงวัยเวลาจะทานอิ่มแล้วจะนอนจะมีปัญหาเรื่องระบบการย่อย
อืม
ท้องจะอืดนอนไม่หลับอึดอัดท้องเพราะฉะนั้นตรงนี้
ครับ
อืม
มันจะช่วยในระบบด้วย
อื เอาละครับรับประทานหยงชิงมามีความประทับใจอะไรไงฝากบอกคุณผู้ชมที่ดูด้วยครับ
ค่ะ ก็ มีความประทับใจคือ การที่เรารอบเดือนเรามาเราต่อไปคือเราไม่ต้องทรมานแล้วไงคะ
ครับ
ค่ะเราไม่ต้องทรมานได้มาปวดในเวลาปวดไงคือปัญหาเลยอย่าง
เป็นปัญหาใหญ่ของผู้หญิง
ครับ
นี้นะคะนี่แหละค่ะคือ เอ่อสตรีผู้ใดนะคะที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะคะก็เลยชวนนะคะให้มาทานลองมาทานหยงชินดูค่ะ
ครับผมก็ช่วยได้นะฮะแล้วก็ยังช่วยได้อีกหลายๆเรื่องนะครับการปรับ
ค่ะ
เสริมขอเสริมนิดหนึ่งนะครับผมเจอคนป่วยหลายรายเนี่ยที่เป็นสุภาพสตรีเนี่ยแล้วก็จะมีความคิดที่ผิดๆอยู่เรื่องหนึ่ง
สมดุล ครับ ครับ
คือบางคนเนี่ยประจำเดือนเนี่ยสามเดือนสี่เดือนมาหนหนึ่งแล้วเขารู้สึกว่าเอ๊ะ เขามีความสุขนะที่ประจำเดือนเขาไม่ต้องมาทุกเดือนเพราะเขาไม่ต้องมากังวลกับการที่มีประจำเดือนนะครับ
ครับ ครับ
จริงๆผมอยากเรียนว่าสิ่งที่กำลังคิดแบบนั้นเนี่ยเป็นการปลอบใจตัวเองนะครับ
ครับ
อะไรก็ตามที่ธรรมชาติสร้างมาที่เขาต้องทำหน้าที่ของเขาเขาต้องทำหน้าที่นะครับเช่นเราจะต้องปัสสาวะเราจะต้องถ่ายทุกวันอย่างนี้นะครับจะต้องมีประจำเดือนทุกเดือนแต่ถ้าเราคิดว่า
ครับ
สามสี่ เดือนมาทีหนึ่งเนี่ยทำให้เขาไม่ต้องวุ่นวายกับทุกเดือนเนี่ยต้องพึงระวังว่ามันอาจจะรู้สึกพอใจในวันนี้แต่ในอนาคตใกล้ๆเขาอาจจะเป็นมะเร็งเขาอาจจะเป็นโรคบางอย่างที่ทำให้ร่างกายเขาทรุดโทรมแย่กว่านี้นะครับอย่าปล่อยให้เป็นแบบนั้นนะครับ
อืม ครับ เอาละครับเอาละครับแล้วในช่วงหน้านะฮะเรายังมีผู้ที่ได้รับประทานหยงชุนหยงชิงนะฮะมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ